การชุมนุมทางการเมืองที่เริ่มที่จะรุนแรงขึ้นจนมีเด็กบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับก็ทำให้องค์กรเด็กทั้งไทยและต่างชาติเรียกร้องให้พื้นที่ชุมนุมกลายเป็นพื้นที่ปลอดเด็กนะครับติดตามจากรายงานครับ
ก็จะมีทั้งเด็กเล็กๆตั้งแต่ประมาณสักเอ่อขวบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างตอนนี้ก็จะมีเอ่อจะมีจะมีคนที่เอ่อถ้าถ้าจำไม่ผิดจะมีอยู่สองสามเคสที่เป็นเด็กเล็กๆเลยแล้วก็แม่ก็ยายก็แม่เสียชีวิตแล้วยายก็มาขายตะไคร้
ข้อมูลจากการลงพื้นที่ของคณะทำงานด้านเด็ก สามารถแบ่งเด็กในพื้นที่ชุมนุมออกเป็นสามกลุ่ม คือกลุ่มที่ตามผู้ปกครองจากต่างจังหวัดมาร่วมชุมนุม กลุ่มที่ไปร่วมชุมนุมกับผู้ปกครองเป็นครั้งคราว กลุ่มเด็กๆที่เรียนอยู่บริเวณใกล้เคียง และกลุ่มเด็กด้อยโอกาสที่ติดตามผู้ปกครองมาขายสินค้า ซึ่งน่าเป็นห่วงที่สุด เพราะเด็กกลุ่มนี้มีทักษะในการหลบหลีกน้อยมาก หากเกิดเหตุรุนแรง
อโศกเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ แปดเก้า คนแล้วคือเรียนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาขายสินค้านะคะมีรถขายเนาะในส่วนตรงนี้นะคะแต่ว่าผู้ปกครองมาด้วยนะในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีราชประสงค์อยู่ประมาณอยู่ประมาณ หกเจ็ด ครอบครัวเหมือนกันนะคะอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะคะแล้วก็ส่วนของสีลมสีลมสีลมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่เป็นแม่และเด็กต่างด้าวมาขอทานมากกว่าคือนั่งอยู่กลางที่ที่เขาเดินทางเลยนะคะ
คณะทำงานด้านเด็กจึงเรียกร้องผู้ปกครองอย่านำเด็กเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงหรือที่ชุมนุม ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งจับกุมผู้กระทำความผิด ให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว ชี้แจงความเสี่ยงในการนำเด็กเข้ามาในพื้นที่ชุมนุมหรือใกล้เคียง และทุกฝ่ายควรร่วมกันหาทางออกเพื่อยุติปัญหาโดยเร็ว ขณะที่องค์กรด้านเด็กสากลอย่างยูนิเซฟประจำประเทศไทย เรียกร้องให้ผู้ปกครองไม่ควรนำเด็กไปในพื้นที่เสี่ยงที่อยู่ใกล้การชุมนุม ซึ่งถือเป็นวิธีการที่ดีที่สุด เพราะสถานการณ์ในไทยยังแตกต่างจากหลายประเทศที่เกิดความขัดแย้ง ที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีการตกลงเรื่องความปลอดภัยของเด็กอย่างชัดเจน
นั้น เพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะตกลง กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและใช้กองใช้กำลังกันได้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเนี่ยเด็กก็จะมีพื้นที่สำหรับที่เขาจะสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้สิทธิของเขาในเรื่องของการพัฒนาหรือว่าการ สามารถมีพื้นที่ที่จะใช้ในการสันทนาการ หรือว่าการมีส่วนร่วมได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นไปได้อย่างอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะ ตกลงเพื่อจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยเหล่านี้ได้เนี่ยผู้ปกครองก็จะจำเป็นที่จะต้องประเมินว่าในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยยังมีความเสี่ยงต่างๆเกิดขึ้นอีก
สิ่งที่ทั้งสององค์กรเห็นตรงกัน คือการเรียกร้องให้หลีกเลี่ยงนำเด็กไปในพื้นที่เสี่ยงที่อยู่ใกล้ในพื้นที่ชุมนุมโดยเร็วที่สุด เพื่อป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นอีก พงษ์อิทธิ์เชิดชูวงศ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน